ผมไปลองขับแล้วนะฮะค่อนข้างที่จะดีเลยเจ้าของเก่าใส่ตัวกันชนหน้ามาให้ด้วยนะถือว่าสมบูรณ์ 100% นะฮะเราจะไม่เอารถที่ชนหนักมาขายแน่นอนครับผมให้ 80% สวย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับโน้ตวรชัยคานะครับวันนี้อาจจะแปลกตาสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าได้รับมอบหมายจากเสี่ยวีวรชัยนะฮะให้มารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันที่อยากนำเสนอมากๆเลยครับคันนี้เป็น Toyota Vigo 2.5 ตัว G เกียร์ออโต้นะครับดีเซลคันนี้ต้องบอกเลยว่าได้สภาพเดิมทั้งหมดน็อตไม่ขยับเลยนะฮะได้สภาพจากโรงงานเต็ม 100% เลยไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมสีเดิมทั้งคันนะฮะรถเพิ่งเข้ามาจอดในเต็นท์วรชัยคาร์ไม่ถึง1ชั่วโมงครับเราไปดูกันครับว่ารถสภาพเป็นแบบไหนครับคันนี้เป็น Toyota Vigo ปี 2013 2.5G นะฮะสีดำเกียร์ออโต้ตัว Prerunner ไมล์วิ่ง 198,000 กว่าโลสภาพแบบนี้ครับผมการันตีเลยว่าในตลาดเนี่ยในท้องตลาดต้องการรถรุ่นนี้เป็นอย่างสูงเพราะว่าหนึ่งเลยมีคนทัก inbox เข้ามาในเพจในทาง YouTube ทางเพจ Facebook หลายๆช่องทางอยากได้รถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้วันนี้เข้ามาแล้วครับไปดูภายนอกครับเจ้าของเก่าใส่ตัวกันชนหน้ามาให้ด้วยนะเดิมๆจากลูกค้าเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะผมบอกก่อนนะว่ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับภายนอกมีริ้วรอยบ้างครับแต่เราเก็บให้แน่นอนไม่ต้องห่วงแต่รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัวถังเดิมยางปี 2019 ดอกใหม่ๆนะฮะดอกยังแน่นๆยังเต็มๆอยู่เลยเป็นยางโยโกฮาม่านะยางโยโกฮาม่าเนี่ยเป็นยางที่ดีแบรนด์หนึ่งที่ดีในสำหรับประเทศไทยเลยนะครับเป็นยางนุ่มไม่เสียงดังภายนอกอาจจะมีโคลนบ้างนะครับเนื่องจากฝนตกบ่อยแต่เราล้างทำความสะอาดให้ครับแต่อันนี้คือมารีวิวให้ดูสดๆนะครับรอบคันก็จะเป็นแบบประมาณนี้สีผมให้ 80% สวยไม่ต้องทำก็ได้แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากให้ทำเราเก็บให้สวยครับด้านหลังจะมีกล้องมองหลังให้นะฮะภายในรถจะมีจอพร้อมแสดงผลเวลาเข้าเกียร์ R หรือถอยหลังเนี่ยมันจะแสดงผลที่จอในรถเลยนะฮะนี่ฮะไม่บรรทุกหนักครับมี roll bar มาให้แล้วด้วยนะครับเจ้าของเก่าค่อนข้างที่จะรักรถพอสมควรดูแลรถค่อนข้างดีนี่ฮะทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับรอยทุกอย่างจากโรงงานอยู่ครบนะครับทั้งสองฝั่งไม่มีชนหนักและเบานะฮะต้องบอกก่อนเลยนะฮะเรื่องตัวถังเนี่ยทางวรชัยคาร์เนี่ยเราค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องนี้นะฮะเราจะไม่เอารถที่ชนหนักมาขายแน่นอนครับด้านข้างเนี่ยสติกเกอร์เนี้ยคำว่า Prerunner เนี่ยปกติถ้าเกิดรถทำสีมาจะไม่ใช่แบบนี้นะอันนี้คือของแท้จากโรงงานนะครับส่วนมากจะโดนลอกออกมาดูภายในรถครับเจ้าของเก่าถ้าไม่รักษาจะสภาพนี้หรือเปล่าผมกล้าพูดเลยว่ารถวิ่ง 190,000ถือว่าไม่เยอะนะฮะจากสภาพภายในบอกเลยว่าภายในค่อนข้างสวยมากพวงมาลัย multifunction ครับซ้ายขวานะครับสามารถปรับเปลี่ยนมัลติมีเดียเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับบลูทูธได้แอร์แบ็กครบเรียกได้ว่าครบเครื่องเลยนะครับเกียร์ออโต้เบาะหนังนะฮะดูด้านหลังบ้างครับด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับเขาดูแลรถค่อนข้างดีนะมีกันรอยนะครับกันทุกอย่างเลยนะฮะหลายชั้นเลยถือว่าสมบูรณ์ 100% นะฮะคันนี้อย่างที่ผมบอกคือรถมันได้สภาพเดิมเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังด้วย เดี๋ยวฟังเสียงกันพร้อมๆกันครับ นี่ฮะสวยครับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับสภาพแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะผมบอกก่อนว่ามีมาไม่บ่อยนะครับนี่ครับในห้องเครื่องคานหน้านะครับเป็นคานเดิมนะครับหมายเลขยังอยู่ครบวิธีการดูรถไม่ยากครับส่วนหนึ่งเลยคือวรชัยคาร์คัดเลือกให้ท่านแล้วอันนี้คือสำคัญนะครับคัดเลือกให้ท่านแล้ว1สบายใจได้ครับเรื่องชนหนักไม่มีแน่นอนนะครับหรือท่านอยากจะดูด้วยตาเองด้วยตาตัวเองไม่อยากให้โดนย้อมแมวนี่ครับมาดูได้ง่ายๆรอยน็อตครับฝากระโปรงนะครับไม่มีการไขนะครับเสียงเครื่องเงียบไม่ดังเกลียวกราวแล้วอย่างหนึ่งคือเหยียบแล้วควันไม่ไหลควันไม่ดำนะครับได้รถสภาพเดิมเครื่องเงียบเงียบมากเงียบนิ่มผมไปลองขับมาแล้วนะฮะค่อนข้างที่จะดีเลยอัตราเร่งดีควันไม่ไหลช่วงล่างแน่นถือว่าตอบโจทย์เลยครับแล้วโปรโมชั่นเหมือนเดิมครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้นะครับก็ออกรถนะฮะทางวรชัยคาร์เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกคันนะฮะให้ทุกคันเลยนะครับตรวจเช็คมากกว่า100 จุดไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรก ระบบไฟฟ้าทุกอย่างเราเตรียมการไว้หมดเลยนะฮะท่านเอาไปใช้เอาไปขับอย่างเดียวเติมน้ำมันอย่างเดียวครับไม่ต้องกังวลอะไรเราแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้ด้วย1ปีมีปัญหาโทรมาได้ครับบริการช่วยเหลือของเรา24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยคันนี้หลายๆท่านอาจจะมองว่าราคาแพงแน่เลยราคาสูงราคาแพงอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าถามว่าขายแพงไหมขายไม่แพงครับขายถูกไหมก็ไม่ได้ถูกครับราคาคันนี้อยู่ในเกรดกลางๆเหมาะสมกับคุณภาพที่เราให้ท่านนะครับต้องบอกว่ามันเหมาะสมจริงๆกับราคาและคุณภาพที่เราให้ท่านคันนี้ขายอยู่ 529,000 บาทครับผมถามว่าแพงไหมผมว่าไม่แพงนะกับรถสภาพแบบนี้คุณภาพแบบนี้ใครที่สนใจอยากได้รถแบบนี้ไว้ใช้งานหรือใครที่มองหารถยนต์รุ่นอื่นๆรุ่นในใจอยากไว้ใช้งานนะฮะติดต่อผมได้ครับ 086-889-9198 โน้ตยินดีให้บริการนะครับแล้วใครที่อยากจะดูคันไหนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับว่าอยากให้รีวิวคันไหนบ้างเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูทุกจุดเลยฮะวันนี้โน้ตขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ